ฉันเหมือนเด็กเกิดมาได้เหมือนพลังพิเศษนะ
ส้มหยุดเรื่องของส้มหยุด ผมมีส้ม
ว้าวโคตรเจ๋งเลย
ให้หยุดนะ
ค่ะ เนี่ยมันจะกิ้งหยุด หยุด
เฮ้ย
มึงกวนตีนกูเหรอ
แต่เหตุการณ์จริงกระดานลาดไง ที่มันไม่ควรจะหยุดหยุด
ก็มาดิครับนี่มันหล่ออยู่เวน
ผมขอ สักทีนะเป็นบุญผมเหลือเกินพี่อะ
เสือก
หยุด
เดินตรงๆไปเลย
อะไรวะเนี่ยผมรู้แล้วหยุด
แต่เหตุการณ์จริงมันเป็นกระดานลาดไง
เทงพี่บอกให้หยุดได้ไหม ได้ไหม
ไม่รู้เรื่องเลย <laughs>